จากช่างจากภะกาดะ เทรดดิ้งนะครับวันนี้เราทำการเช็คระบบนะครับรถดำระบบหัวปักของรถดำนา อิซากิ8แถวนะครับหลักๆเราก็จะรื้อล้างกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ สาเหตุทำที่หัวดำนามันปักดำไม่ดีดนะครับ ก็จะมีอยู่หลักๆก็คือตัวนี้นะครับ มันสึกหรอนะครับ พอสึกหรอปุ๊บทำให้การแรงดีดมันไม่มีนะครับเนี่ยนะครับสังเกตนะครับ ระหว่างนี้ครับ ถ้าท่านใดซื้ออิซากิไม่จำเป็นต้องไปที่ร้านก็ได้นะครับ ให้ถอดออกมานะครับ ถ้ามือหัวปักมันไม่ดีนะครับ ไปให้ โรงกลึงนะครับ ทำการเชื่อมพอกและเจียนะครับในให้หนาประมาณนี้นะครับ หัวตรงนี้นะครับตัวหนาประมาณ3 มิลนะครับ ระบบก็จะทำงานได้ปกตินะครับ หลักๆเพราะส่วนอื่นก็จะไม่ค่อยมีอะไรสึกหายนะครับก็จะมีแต่ตัวนี้กับตัว ข้อเหวี่ยงนะครับ มันจะเป็นข้อเหวี่ยงนะครับ ก็ระบบการทำงานนะครับ นี่ครับ พอหมุนขึ้นมานะครับ มันก็จะ ครับงัดขึ้นนะครับ ปึ๊บ นะครับงัดขึ้น นะครับ พอถึงสุดนี่มันก็จะให้ก้านกระทุ้งออกไปนะครับ หลักๆก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ที่จะต้องสึกที่สึกหรอนะครับพอสึกหรอปุ๊บมันทำให้แรงเหวี่ยงแรงดึงของมันไม่มีนะครับทำให้สปริงไม่ได้ดีดออกไปนะครับทำให้ต้นกล้าไม่ปักดำนะครับ วิธีการดูแลก็ ง่ายๆนะครับถอดตัวมาจะเป็นไกนกตรงนี้นะครับทำการเชื่อมพอกขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทำการเจียนะครับ เพื่อให้ได้หนาประมาณนี้นะครับเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เปรียบเทียบดูนะครับ ความหนาของหัวนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับหนาครับ ทางร้านเราก็ทำการเช็คระบบอย่างนี้นะครับ ทุกคันนะครับ ท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับหัวปักดำหรือเกี่ยวกับรถดำนา ติดต่อทางสอบถามทางร้านได้นะครับนี่ครับทางเราก็จะถอดล้างอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ดูว่าตรงไหนมันสึกหรอแล้วทำการแก้ไขต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีสกี8แถว ราคาที่180,000นะครับ ราคาประมาณ 90% ที่ร้านเราครับดูนะครับเนี่ยอะไรดูนะครับ สภาพนี่สภาพหัวปักนะครับ ยังใหม่ขนาดนี้นะครับ สภาพรถก็ประมาณ 90% นะครับ ราคา180,000นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อทางร้านได้นะครับ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาเกี่ยวกับรถดำนา ก็ติดต่อสอบถามทางร้านได้ครับ ยินดีให้คำตอบนะครับ ขอบคุณครับ